สวัสดีครับ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ คำพูดของล่าน้อยไม่ผิดเลยจริงๆนะครับ ล่าจะพาพ่อรวยพาพ่อปัง มีเงินเป็นพันล้านนะครับ คำพูดนี้เป็นวาจาสิทธิ์ของน้องอุ๋งอิ๋ง ตั้งแต่ที่ได้เข้ามาอยู่กับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเข้ามาอยู่ในอ้อมกอดของครอบครัวนาวงศานะครับสร้างความเจริญรุ่งเรือง ให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้กับครอบครัวนามวงศา ซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อุ๋งอิ๋งคือผู้นำโชคนะครับนำโชคนำลาภมาให้พ่อโจ ตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งเข้าสู่อ้อมกอดของพ่อโจนะครับ สร้างความเจริญรุ่งเรืองอย่างมหาศาลให้กับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงชนิดที่ว่าพุ่งปรี๊ดนะครับผิดจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ ความเจริญรุ่งเรืองอย่างเห็นได้ชัดนะครับแม้กระทั่งพ่อโจ ผู้เป็นพ่อนะครับต้องออกมายืดอกพูด บอกว่าศิลปินท่านนี้สวรรค์ ส่งมาให้ เบื้องบนส่งมาให้ช่วยผมนะครับมีลูกสาวบุญธรรมคนนี้ เป็นเพชรเป็นอัญมณีล้ำค่าเลยจริงๆนะครับอุ๋งอิ๋งคือผู้นำโชคมาให้พ่อโจและก็องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สองพ่อลูกได้พบกัน บุญเกื้อหนุนสร้างพากันรวยพากันปังนะครับเมื่อฤดู ก่อนหน้าเนาะอุ๋งอิ๋งเข้ามาใหม่ๆเปิดฤดูกาล ปีที่แล้วนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้ออกรถ10 ล้อเนาะ2 คันนะครับ มาฤดูกาลที่2นะครับ ปีนี้ โดมสาวน้อยรับรถ6 ล้อนะครับ4 คันรวดเลยนะครับ ราคาคันหนึ่ง2 ล้านกว่าบาทนะครับตามที่พ่อกรรชัยพูดในคลิปเนาะ ความเจริญรุ่งเรืองของบอสโจนี่ ทันตาเห็นจริงๆเลยนะครับทั้งพ่อทั้งลูกพากันรวยพากันปังวาจา ของน้องอุ๋งอิ๋งนี่ไม่ผิดแม้แต่คำเดียวนะครับ คนมัน จะรวยจะดังนะคนมันจะรวยจะปัง มันก็ช่วยไม่ได้นะครับ ก่อนหน้านั้น นะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ กระท่อนกระแท่นนะครับ พอไม่ได้ลูกสาว ผิดหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับความเจริญรุ่งเรืองต่างๆความมั่งคั่งนะครับ ขยายองค์กร ขยายบุคลากรในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างมากมายเลยนะครับวงหนึ่งวงสอง ทั้งค่ายเพลง สร้างภาพยนตร์ครับกระแสโซเชียลกระแสสังคมบรรดา FC ต่างๆนี้ก็มากมายให้การสนับสนุนสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ ผู้ว่าจ้างไปทำการแสดงนี่ไม่ขาดสายเลยจริงๆคิวงานไม่ว่างเลยนะครับ ตั้งแต่มีน้องอุ๋งอิ๋ง เข้ามาอยู่ด้วยกัน เป็นลูกสาวบุญธรรมนะครับ พ่อลูกดวงเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน ทั้งพ่อทั้งลูกนะครับพากันรวยพากันปังนะครับ พ่อเป็นผู้สรรหาเป็นสมองให้ลูกนะครับ ลูกเป็นผู้สนับสนุนลูกสาว นี่แหละครับ ดังสุภาษิตนั่นแหละ พ่อมีขุมทรัพย์แต่ไม่มีกุญแจเปิดขุมทรัพย์นะครับลูกสาวอุ๋งอิ๋งซึ่งมีกุญแจแต่ไม่มีขุมทรัพย์ เพราะฉะนั้นเขาต้องสองต้องมาพบกันมาอยู่ด้วยกัน ถึงจะร่วมกันเปิดขุมทรัพย์ได้นะครับ ส่วนอุ๋งอิ๋งเองนะครับ เป็นเด็กที่มี ทัศนคติ มุมมองต่างๆในด้านบวกนะครับ จิตใจใส นะครับใสสะอาดน้องไม่มีมารยาสาหร่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ จิตใจอ่อนโยน ไม่อิจฉาริษยาใครนะครับไม่คิดแข่งไม่คิดแย่งกับใครทั้งสิ้น ดวงมันจะดังวาสนามันพาไปเองนะครับ น้องมีมนต์เสน่ห์มีมนต์ขลังในตัวเองไม่ว่าจะไปที่ไหน จะมี แรงดึงดูดผู้คนเข้ามาหานะครับแรงดึงดูด FC ไปปรากฏตัวแห่งใดก็ตามนะครับจะมี FC ให้การต้อนรับให้ความรักความเอ็นดูกับน้องอุ๋งอิ๋งเป็นอย่างมากนะครับ ไม่ว่าช่อง YouTube ใดๆก็ตามที่ถ่ายทอด ถ่ายทำคลิปน้องอุ๋งอิ๋งนะครับจะมียอดปัง ทุกช่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ยูทูบเบอร์ที่นำข่าวสารของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งมาเล่าข่าวในช่องก็มียอดวิวปังทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นปรากฏการณ์ใหม่ของวงการหมอลำนะครับ เด็กบ้านๆเด็กสาวรากหญ้านะครับมาสร้างการเปลี่ยนแปลงสร้างความสิ่งที่ FC ไม่เคยเห็นไม่เคยพบนะครับมาสร้างวัฒนธรรมใหม่ๆเกิดขึ้นอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะด้านเวทีไม่ว่าจะมาลัย ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มีแต่บรรดา FC มาห้อมล้อมนะครับนี่เป็นสิ่งที่ อุ๋งอิ๋งและก็บรรดา FC อุ๋งอิ๋งสร้างขึ้นมานะครับ เป็นบุญวาสนาของพ่อโจที่ได้ลูกสาวคนโตคนนี้นะครับเป็นลูกบุญธรรม อุ๋งอิ๋งเองก็โชคดีวาสนาดีได้พบพ่อโจได้พ่อโจมาเป็นพ่อบุญธรรมนะครับเกื้อหนุนซึ่งกันและกันถ้าหากไม่มีพ่อโจก็ไม่มีอุ๋งอิ๋งในวันนี้นะครับถ้าพ่อโจไม่มีอุ๋งอิ๋งก็คงไม่เจริญรุ่งเรืองเหมือนอย่างวันนี้นะครับ อันนี้เป็นคำการันตีเป็นคำพูด ของพ่อโจนะครับแล้วก็สังคมบรรดา FC เห็นการเปลี่ยนแปลง ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย ปิดหูปิดตาเลยนะครับตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่ด้วยนะครับ เพชรอยู่ที่ไหนย่อมเป็นเพชรสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้องค์กรเสมอนะครับ